สวัสดีค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā ภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะภรวาปุริโสสัมมิตังวาพาหังภาษาเรวะภาษาริตังวาพหาสัมมิเชวะเอมะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาวเทวตาภควโตสันติกมันตังอภาสิสมะมหาสมณโยภาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังขันติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติปันตังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมกังสุสาระเทวเนตานิกหิตวาอินทยานิรักขันติปันติตาติ อัตโกอปราเทวตาภควโตสันติมาตังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริกังอินทกีลังโอหาจเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติมาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายาภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโกภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปตาโหติตถาคตังทัสสยภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเอเหสุอติตมะรังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิกวันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยตปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภาวิสันติอนาคตมรังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเตสัมปิภวันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยตปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติอิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัถสาธุกังมนสิกโรถาปัสสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตถาวโจ สิโลกามโนกาสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาลุมหังสาสีสัมพุโนโอทตมนัสสุภาสุทธาวิปสันนมามาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิโลวัทเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสเรระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอตัมปะวะครุสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหงยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัตตคุงสหสังอาถสัตรุงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัตตคุงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสพพพุทธาอหุงตัจจะสัพพังอภิญญายาวะขิตวานัสกุมาตโตอมติยถาสาวเกสเรระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยวังกิติอิสามิคิราหิอนุบุปโสสัตตสหสาวายขาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฒมานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังสัสหสาเหมวตายขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฒมานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสายขานาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสหาสสหสายขานาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาไหโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหสังยขานังปยิรูปสาสติ กุมพิโรราชาไหโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตระโคปสาสติคาตปนังอธิปติมหาราชาตาสิโสพุทธปิตสภาโวนานามามาตพลา อิทิมันโตสุติมันตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชา วิรุโหตปสาสติกุมานังอธิปติมหาราชาตาสิโสพุทธปิตสภาโวนานามามาตพลา อิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนธรรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวตนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนธรรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชาคูเวโรตปสาสติยะขนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวตนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนธรรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโขทักขิเนนะวิโรหโกปัจจิเมนะวิรูปโขคูเวโรอุตรังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมตาจตุโรทิสาทันทลมนาอัทังสูอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวตสังมายามิโนทสาอาคูวัญจานิกาสตามายาโกเทนตุเวเทนตุวิปูจะวิปูโตสหะจันทโนกามาเสโถจะกิโนคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาจาริจิตตสโนจักันทโพนโรชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมปโรสุริวจสาเอเตจันเยจาราชโนคันธปาสหราชุพิโพธมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาตัญจกาคาพระสดาอาคูปายคาสยติพิยามุนาทัตถาจะอากุนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสารันติทิพาทิชาภาคีวิสุทธิจักขุเวหายสาเทวนวัตปตาจิตุราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนาโทเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวจาหิปยันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราชิตาวาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญจามหาปิสมาอสุรธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะมหานาทุปหาราโทนโมจิสหจตันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนะมะกาสานาหิปสันนหิตวาพริงเสนังราหุปทมุปาทโมสมโยธานิพตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสาสหเมตตากุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสตกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวานามันโตสัสสิโนมทามานาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังเวนัตุเทวาสาลีจะอสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปรกิตาสุริสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสกปะคะปุรินทโทเสเตทกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูสัพพุเทวาชลมาขิสิขาริวะอธิสกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสัทธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุเรรุจิราอาคูอาคูวาสวัสเนสิโนทัสเตทกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสัมมนามหาสัมมานามานุสามานุสุตมาคีตปัสสิกาอาคูอาคูมนุปติสิกาอัตตาคูหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารักขมหาปรักขอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคันสาสหะโอตากายหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาตถามตาหารักชามิสกาจายสัสสิโนท่านยังอาคาภชุนโยโยทิสาอาภิวัสติทัสเสเตทกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยารุสิตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาจตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวยเนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะพระพุทธชาติมาขีลังโอคาตินามานาสวังทักเขโคตารังนาคังจันตนะ จันทังวะอาสิตาติตัง สุพัมมาปรมาโตสัพพุตาอิติมโตสหัสนังกุมโรติโสจะโสภคสมิติงวนาสหสัพพมโลกานังมหาปมาพิติตติ อุปปโนชุติมันโตพิสมกายโยสัสสิโสทัสเสตาอิสระอาคูปัจเจกาวาสวัตติโน เตสัญจมัตตโรอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเตเวสัพพัมมะเกมานัสนาอภิกามิปัญจกันหาสามันทิยัง เอถกันหาพันธธาราเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตาโคจินังอิติตมหาอิติธรรมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาจะสรังกตวานาเพระวายถาภวุชโกมิโคทยันโตสวิตโกตถาโสปัจจุตาวติสังกุโตอสยังวเสตัจจสาพังอภิญญายาวาวะเคตวานาจกุมาตโตอมันตยิตถาสาวเกสระเรเตมาเรเสนาอภิกันตาเตวิชาภิกโวเตจะอตัมปะมะกรุสุตวะคุสสาสนังวิตระเคหิ วิตราเคหิปกามุงเมเนสังโลมันปิอิชยงสัพเพวิจสังคามาพยาติยายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตสะเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพัมมาจิอินทาจตตุโลกาคัมพิรกากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชยะโคลตุลนิสัยนิรายสายเสนเมราชพลนารชีชัยยะชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปูตกาลีชัยยะชยทุนิมิตาโรคีชัยยะชยสิงคีสุธาธนมุขชาชัยยะชยวรุณมุขาสาตาชัยยะชยจำปาทินาคะกุลคันทกชัยยะชยคัจฉคนนตุรงสุการผู้ชงสีหพยคทีปาชัยยะชยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชยสุขาสุขาชีวีชัยยะชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชยธรณีสันติงสทาชัยยะชยมังคลารัญญาภวะเคชัยยะชยวรุณยักเขชัยยะชยรักเสสุราภุสุระภุชเตชาชัยยะชยพัมเมนทคณาชัยยะชยราชาธิราชชัยชัยยะชยปัตตวิงสัพพังชัยยะชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชยมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชยพัมมาสุรโขชัยยะชยนาโควิรุหะโควิรุปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพชยราโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยอุโคเสมโพธิมันเตปโมทิยาชยะตถาพัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยอุโคเสมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยอุโคเสมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาไทวะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยอุโคเสมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมะโตปราชโยอุโคเสมโพธิมันปโม อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาระเสปปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิยาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสัญญานันทิวัตเตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอาปาราชิปัตตลังเกสีเสปติโมคะเลอภิเสกสัพพุทธนังอภโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุติตัง สุกโตสุมุหุโตจัสุยุถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหตัสหะสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิพุทธนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุทธกาเลปวสันตุวสังวสาวรากา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนากาปินทิกัสสะราเมตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพระพันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจสุงภควาอิตถาโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมนิยตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมนิยตาธรรมนิยามตาสัพเพสัพเพสังขาราทุกขาติตังคถาโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติพิปัสสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมนิยตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิปัสสติอุตานิกโรติสัพเพธรรมานัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคเมยยานปฏิกังเหอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาทิตมนียตังอมนัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจมตัมโมจัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังคาเรเตนะมหิเสนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันติตัง ตังเวภัตเตกะรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงเรียนเพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตัง ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรได้สังเวชอะยังกายโยอจิรัง ร่างกายไม่ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน คำพระจากวิญญาณชุโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงการังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นินิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวายธรรมิโนก็มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุทันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันจิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวะหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุณณังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลนโตเยตวะอสมิฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหนตุ สุกิตาหนตุทุกขปมุจจตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัฏฐายะสุกิตาหนตุสุขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเพคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเทนะภวันตุปุชิตาโสติกโรเตถาวิหารมัทะเรเถรังชมัทธานวกาจภิกโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาจเตสานิคมาจอิสราสัพพนภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขสักรุตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทราจบุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจหิตายะจะอเมรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชโตการเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอรชังนิจังรักขันตุปุตตกัง เอวังธรรมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุ ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิทุกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเววานโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายสิระศีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสุพังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ